ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กับ งานเหล็กนะครับ วันนี้เรามาชมช่างนะครับ ในการตัดเหล็กเสา นะครับ ซึ่งมีเสาขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบคูณสามจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มาชมวิธีการเชื่อมต่อเสานะครับ นะครับ ไปติดตามชมกันครับ ครับ วันนี้ช่างก็ได้ทำการตัดเหล็กเสานะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจหัวเสา แล้วก็นะครับก็จะประกอบแบบเสาตอหม้อนะครับ โดยใช้แผ่นโพลี คาร์บอเนตนะครับ ในการทำแบบนะครับ ตอนนี้ เราใช้ไฟ ห้าสิบใช่ไหม ไฟห้าสิบนะครับ ในการเชื่อม ครับขณะนี้นะครับก็ทำการเชื่อมแผ่นเพจติดกับหัวเสานะครับ โดยใช้ตู้เชื่อมแมกมานะครับ ซึ่งมีกำลังไฟ สามร้อย แอมป์นะครับ ก็ ใช้ดีครับตัวนี้ครับ เครื่องรุ่นนี้ใช้ดีมากเลยครับ ดีกว่าเครื่องเล็กนะครับแต่ว่ามันใหญ่ไปหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็ให้ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้ติดตามชมตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ